จะกระซิบว่า ประมาณ น่าจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ คือมันจะร้อยมากๆเลยถ้าหนูไม่ยุ่งขนาดนี้ แต่ว่าช่วงนี้หนูยุ่งมากๆ หนูก็เลยต้องโฟกัสกับกับงานหนูก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ไปทำ สิ่งที่เตรียมเอาไว้เพิ่มอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าหลังจากนี้ว่างก็จะตะลุยเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย หนูจะบอกเลยว่าหนูชอบรูปที่หนูไปถ่ายมาก หนูอยากจะลงใน ไอ จี มากๆ แต่ว่าหนูจะเก็บเอาไว้ใน photobook ของหนูเท่านั้นทุกคน คือหนูแบบ หนูมันมีหลายลุคมากๆเลยอะที่แบบ ที่ที่เตรียมมาแล้วแบบ มันเลิศอะมันตัวแม่มันเป็นช่วงที่ออร่ามันกำลังมาพอดีอะไรเงี้ย ออร่าความงามอะไรเงี้ย เออ แล้วแบบมันสว่างเลิศอะไรเงี้ย มันมีหลายเวอร์ชันมาก ถ้าชอบเวอร์ชันพี่สาวคนสวย อุอันนี้อุปทานอีกว่าสวยนะ ก็มีหรือว่า พี่ปุณก็มีมั้ง <laughs> ถ้าชอบ หรือว่า จะเป็น เซ็กซี่หรอ ก็ได้อยู่นะ <laughs> หรือว่าจะเป็นเด็กน้อยน่ารัก ก็มี <laughs> บอกเลยว่า ฉันเตรียม คือตั้งใจทำมากเพราะไม่เคยมี photobook เป็นของตัวเองเลยอะแล้วแบบการที่จะมีเล่มแรกแล้วไม่รู้ว่าจะมีเล่มสองเล่มสามตามมาด้วยหรือเปล่าอะมันก็เลยตั้งใจทำกับกับเล่มนี้มากๆจริงๆแล้ว แล้วใส่ความทรงจำไปเยอะมากกับกับกับ photobook เล่มเนี้ย หนูหนูรู้สึกว่าถ้าใครซื้อไปอะทุกคนจะต้อง ต้องรู้เลยอะว่าทำไมพี่ออมถึง ไปถ่ายตรงนี้หรือว่าใส่ชุดแบบนี้หรือว่าเป็น story แบบนี้อะไรเงี้ย มันมีความทรงจำอยู่ในนั้นเยอะๆมากๆเลยอะแบบ แล้วทุกคนอยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่ แน่นอน แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ที่เชียงใหม่ด้วย <laughs> หนูบอกเลยมันมันจะไม่ได้จบแค่ที่เชียงใหม่ หนูบอกเลยหนูไปอ่ะ <sighs> หนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะกับกับการไปถ่ายมันไม่ใช่ถ่ายในสตูวันเดียวแล้วเสร็จอะเข้าใจไหมคือถ้าเป็นเช่าบ้านหรือเช่าสตูแล้วถ่ายเปลี่ยนชุดอะ no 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 ฉันเนี่ยลุยฝุ่นลุยแดดลุยทุกอย่างลุยฝนลุยทุกอย่างจริงๆแบบใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งกับการเตรียมตัวกับสิ่งนี้ ใช่เพราะป้าไปหลายที่มาก แล้วก็มีหลายชุดมากๆจริงๆ ก็เตรียมตัวได้แต่หนูไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่อาจจะ อีกเดือนสองเดือนแต่น่าจะเร็วๆนี้ จะตั้งใจอยากทำให้มันดีที่สุดคือหนูมี inspiration มาจาก photobook ของไอดอลของญี่ปุ่นนะที่เขาคือหนูก็เคยซื้อ photobook สะสมเอาไว้บ้างใช่ไหมอ่าแล้วหนูก็รู้สึกว่าการทำ photobook แบบญี่ปุ่นที่ไม่ใช่ปกแข็งแบบไทยที่เป็นปกแข็งอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นเป็นเหมือนหนังสือของใครเคยมีใครเคยสะสม photobook ของญี่ปุ่นไหมคะที่เขาจะมีแบบ ปกปกจริงๆแล้วก็จะมีปก กระดาษหุ้มอีกทีนึงอะ เออหนูอะอยากทำให้ได้อย่างนั้นหนูกำลัง หา ทำอยู่ค่ะ <laughs> ใช่หนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูอยากจะทำให้ได้เป็นสไตล์ญี่ปุ่น แบบนั้นค่ะ ที่จะไม่ใช่ปกแข็งอะทุกคนที่จะไม่ใช่แบบแข็งแล้วเปิดปกติที่เห็นแต่ว่ามันจะเป็นสไตล์หนังสือญี่ปุ่นอะ เออเป็นเดี๋ยวหนูมีตัวอย่างด้วยแต่วันนี้หนูไม่ได้อยู่ที่ห้องตัวเองไงหนูก็เลยไม่มีตัวอย่างเล่ม reference ที่หนูที่หนูชอบอะ ใช่ไว้หนูมีเดี๋ยวหนูมาบอกนะ ไว้ถ้ามีโอกาส ใช่แต่ว่าเป็นเป็น inspire เป็นอย่างนั้นเป็น feel นั้นแล้วก็เวลาถ่ายหนูก็จะดู inspiration จากจาก photobook ที่หนูมีแล้วที่หนูชื่นชอบน่ะ แล้วหนูก็พยายามจะให้มันเป็น feel แบบ ไม่ได้ตั้งใจถ่ายไม่ได้แบบว่า act ท่าอยู่ในสตูดิโอแล้วแอคจูจะอะไรเงี้ยมันเป็น feel แบบไปเที่ยวเล่นด้วยกัน เออเป็นเหมือนอย่างที่บอกหนูอยากทำเป็นเหมือนบันทึก memory ด้วยเป็นไดอารี่ด้วยเป็นจดบันทึกอาจจะมีข้อความเล็กๆของตัวเองลงไปหรือว่าความรู้สึกในช่วงเวลาที่ถ่ายลงไปด้วยอะไรอย่างงี้ใช่อันนี้เป็นคอนเซปต์ที่อยากจะทำ อืมคล้ายๆของยูกิรินซังไหมคิดว่านะคะคิดว่าคล้ายๆค่ะ ได้ เล็บแบบยูรีหรือเปล่าของยูรีเป็นใช่น่าจะคล้ายๆแต่ว่า มันจะมีของ เดี๋ยวหนูเอาให้ดูดีกว่าหนูกลัวพูดผิด แต่ว่ามันจะเป็น feel photobook ญี่ปุ่นค่ะมันไม่ใช่ของไทย เพราะฉะนั้นต้นทุนมันจะ ค่อนข้างแต่หนูจะเต็มที่กับมันนะ <laughs> หนูไม่อยากทำแบบปิ้นปิ้นส่งปิ้นแล้วจบแล้วแพ็คแล้วขายอะไรเงี้ยหนูอยากทำให้มันเป็น memory ของหนูจริงๆเพราะหนูก็รับปากไม่ได้ว่าหนูจะมี photobook เล่มที่สองในชีวิตหรือเปล่าหรืออาจจะมีเล่มเดียวก็ได้ที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยใช่ก็เลย อยากจริงๆมันคือความตั้งใจคืออยากจะทำเพื่อเก็บ memory ของตัวเองให้ตัวเองแหละ เผื่อใครอยากได้ก็ มาอุดหนุนได้แค่นั้นแต่ว่าให้มันเป็นเรื่องของ ตอนหลังแก๊สแล้วกันเป็นอนาคตหลังจากเดือนนี้ไป ใช่ <laughs>